จี้ซิ่นเป็นนายพลคนหนึ่งในกองทัพของเล่าปัง ติดตามรบเคียงบ่าเคียงไหล่มาตั้งแต่ต้น ในปี สองร้อยสี่ ก่อนคริสตกาล ช่วงสงครามฉู่ฮั่นกำลังดุเดือด เล่าปังถูกทัพของเซี่ยงอี่ล้อมไว้อย่างแน่นหนาที่เมืองสิงหยาง เฉินผิงเสนอแผนการสละเบี้ยเพื่อรักษาขุน จี้ซิ่นผู้มีรูปร่างหน้าตาและบุคลิกคล้ายคลึงกับเล่าปังมาก จนถ้ามองไกลๆ หรือแต่งกายเหมือนกันแทบจะแยกไม่ออก อาสารับหน้าที่นี้ด้วยความเต็มใจ แม้รู้ว่าจุดจบคือความตายแน่นอน ในยามค่ำคืน กองทัพฮั่นส่งผู้หญิงและกองทหารหญิงจำนวนมาก เดินออกจากประตูเมืองทิศตะวันออกก่อน เพื่อดึงดูดความสนใจทหารฉู่ จี้ซิ่นแต่งกายด้วยชุดกษัตริย์ฮั่นอ๋องของเล่าปัง นั่งบนราชรถสีเหลือง ที่มีร่มประดับขับออกมาจากประตูเมือง เขาตะโกนก้องว่าเสบียงหมดแล้ว ฮั่นอ๋องขอยอมจำนน ทหารของเซี่ยงอี่เมื่อเห็นรถทรงและได้ยินเสียงประกาศ ต่างก็โห่ร้องดีใจ ตะโกนว่าจับเล่าปังได้แล้ว และเข้ามาดูเหตุการณ์ที่หน้าประตูทิศตะวันออก ทำให้การป้องกันด้านอื่นละหลวม เล่าปังตัวจริง พร้อมทหารม้าคู่ใจไม่กี่นาย อาศัยความชุลมุน แอบหนีออกจากเมืองทางประตูทิศตะวันตก รอดพ้นไปได้ เมื่อราชรถมาถึงหน้าค่ายฉู่ เซี่ยงอี่โกรธจัดที่ถูกหลอกและรู้สึกเสียหน้าต่อกองทัพเกรียงไกรของตน เพราะถูกปั่นหัวด้วยคนเพียงคนเดียว เซี่ยงอี่สั่งให้ทหารเตรียมฟืนและไฟทันที และสั่งให้เผาทั้งเป็น จี้ซิ่น ไม่ร้องขอชีวิตไม่แสดงความหวาดกลัว ยืนหยัดอย่างองอาจจนวาระสุดท้ายของชีวิต
จวบจนเมื่อเล่าปังก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นสำเร็จ เล่าปังรู้สึกซาบซึ้งและอาลัยรักจี้ซิ่นมาก จึงสร้างศาลเจ้า และนำเสื้อผ้าและหมวกขุนนางของจี้ซิ่นมาฝังแทนร่างจริง เนื่องจากจี้ซิ่นถูกเซี่ยงอี่สั่งเผาทั้งเป็นจนร่างกายมอดไหม้ไปกับกองเพลิง และสถาปนาเป็นเทพเจ้าหลักเมือง พร้อมทั้งสืบหาทายาทและแต่งตั้งให้รับราชการมียศถาบรรดาศักดิ์สืบต่อกันมา เพื่อตอบแทนบุญคุณที่พ่อได้ทำไว้